ตอบได้ก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็ตอบก็ตอบไม่ได้นะฮะ คือบางคนเนี่ยก็ชอบมาแบบว่านะครับเนี่ยมึงไม่รู้หรอแค่นี้มึงกูไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับผม นะฮะ พี่หนึ่งสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบมโนนะครับคุณแม่แหม่มสวัสดีด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณพี่จอนนี่มากๆนะครับผมนะฮะช่องกบมโนก็คอนเซปต์เดิมนะครับนะฮะมโน 99% นะครับเรื่องจริงมีเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะฮะช่องอื่นความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับแต่ช่องกบมโนความจริงมีหน่อยเดียว นะฮะฟังไปแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมนะฮะเมื่อวันอังคารนะเมื่อวันจันทร์ <coughs> นะครับเมื่อวันจันทร์ไลฟ์นะครับแล้วก็ได้ของขวัญเนี่ยนะฮะขอบคุณพี่จอนนี่มากๆนะครับได้ของขวัญเยอะมากนะครับจนกระทั่งมีช่องอื่นดิ้นพลาดอีกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะนะครับขอบคุณพี่ไทเกอร์มากๆนะครับผมนะฮะ มีช่องอื่นดิ้นพลาดอีกแล้วนะครับนะฮะเดาไม่ผิดเลยแทงหวยไม่เคยถูกนะฮะเมื่อไหร่ที่กบมโนได้ของขวัญเยอะเนี่ยนะครับผมนะฮะมันก็จะไปดิ้นพร่าน นะฮะเป็นด้อมพักหนึ่งที่อดีตเคยปังแต่ตอนนี้พังไปแล้ว นะฮะถมถุยนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับมึงต้องพิจารณาตัวเองนะครับนะฮะกูเนี่ยนะครับนะฮะมีหน้าที่ของการที่เรียกได้ว่านะครับเมื่อพี่ๆเขาเสียตังเข้ามานะครับในการเปย์ของขวัญเนี่ยนะครับนะฮะหน้าที่เราเนี่ยนะฮะยังเขาเรียกว่าหน้าที่เราเนี่ยนะครับก็ต้องทำให้มันดีนะฮะ นะครับไม่ใช่ว่าไลฟ์ไปวันๆไลฟ์ไม่มีสาระไลฟ์ไม่ได้เตรียมเนื้อหามานะฮะมึงไลฟ์ไปวันๆมันก็ไม่ได้ผิดนะครับนะฮะแต่มึงก็จะได้คนที่เข้ามาไปวันๆนะฮะดังนั้นเองนี่คือกบมโนเนี่ยนะครับพี่ศิรินขอบคุณมากนะครับคือผมเนี่ยนะครับที่ผมต้องไลฟ์วันเว้นวันเนี่ยนะครับเพราะว่าผมจะเว้นไว้ช่วงนึงเพื่อเตรียมข้อมูลใหม่เข้ามานะฮะเพื่อให้พี่ๆได้อย่างน้อยๆมันก็เป็นข้อมูลซ้ำประมาณสัก 20-30% นะฮะที่เหลือมันก็เป็นข้อมูลใหม่เข้ามาบ้างนะครับไม่ใช่ว่า คิดไม่ออกก็ไลฟ์แม่งไปอย่างนั้นนะไลฟ์แม่ง 3-4 ชั่วโมงไม่มีสาระอะไรนะฮะมันก็ไม่ได้นะครับ นะฮะคือเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับเราต้องทำการบ้านนะครับเราก็ต้องนะฮะแกะรอยนะครับเราก็ต้องโทรถามพระอินทร์นะฮะหรือบางทีพระอินทร์ก็ส่งข่าวเข้ามานะฮะเราก็ต้องแบบว่า <coughs> นะครับพยายามหากิมมิคต่างๆนะฮะแล้วก็พยายามที่จะ นะฮะเนี่ยเตรียมตัวนะครับไปดูซิว่ามันเกิดคำถามอะไรนะครับนู่นนี่นั่นต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะถึงต้องขึ้นมาไลฟ์เป็นวันเว้นวันเพราะว่าถ้าไลฟ์ติดกันเนี่ยมันหาข้อมูลไม่ได้แต่ว่า พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับไม่ได้งดนะครับพรุ่งนี้วันศุกร์ไลฟ์ต่อ นะครับพรุ่งนี้ไลฟ์วันศุกร์ไลฟ์ต่อเพราะว่าเว้นมาวันอังคารวันพุธไม่ได้ไลฟ์นะครับเรามาไลฟ์วันพฤหัสนะครับเราได้ไลฟ์วันศุกร์อีกวันหนึ่งนะฮะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวข้อมูลก็ค่อยว่ากันนะฮะ นะครับเรามีข้อมูลนะฮะเยอะอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราเป็นคนพูดไปเรื่อยนะฮะ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีผู้ที่ชมย้อนหลังด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนช่องกบมโนมาเสมอมานะครับเมื่อวานนี้ก็ไปพบนะครับท่านแม่ทัพนะฮะพลเอกนะครับบุญสินพาดกลางนะฮะแม่ทัพภาคที่2นะครับผมนะฮะก็น่ารักมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีพลังนะฮะนะครับหลังจากตอนแต่ก่อนออกจากกรมไปเนี่ยนะครับก็เพิ่งได้กลับเข้ากรมนะฮะ นะครับเพราะว่าตอนนั้นฝึกทหารอยู่แล้วก็นะฮะเมานะฮะพอเมาแล้วก็เลยโดนไล่ออกจากค่าย นะครับนะฮะก็เลยมาปฏิบัติภารกิจข้างนอกนะฮะก็เลยกลับไปใหม่นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะพอกลับไปใหม่ก็จะโดนคนในหอประชุมเขาไล่เอานะ อะไร นะครับนะฮะก็เป็นโอกาสดีนะครับพอดีว่านะฮะผู้ใหญ่เขาก็อยากจะให้เราไป นะครับกินข้าวนะฮะก็ไม่รู้ทำไมอยากให้กูไปกินข้าวกับแม่ทัพนะฮะ แต่ก็ไม่ได้กินหรอกนะครับผมนะฮะนะครับไม่ได้กินหรอกนะครับผมเพราะว่ามองหน้าแม่ทัพกินไปน่าจะเขินอยู่ นะครับ ก็ดีครับดีมากๆนะครับผมนะฮะเป็นอะไรที่นะฮะเราได้เขาเรียกว่าปลุกพลังนะฮะฟื้นฟูพลังต่างๆที่นะฮะมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ถูกกระตุ้นมาแต่จริงๆเราก็กระตุ้นตลอดเวลานะเพราะว่าเราเป็นคนตื่นตัวตลอดเวลา นะฮะโดยเฉพาะนะครับตอนที่คุณไอซ์รัชนกเนี่ยนะครับผมนะเขาเอาทัวร์มาลงผมนะครับเขามาเยี่ยมเพจผมเนี่ยเขามาเยี่ยมเพจผมเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมตื่นตัวมากขึ้นนะ นะครับทำให้ผมมีพลังฮึกเหิมนะครับเพราะว่านะฮะมีสาวสวยหรือเปล่านะฮะนะครับมาเยี่ยมในเพจเอาทัวร์มาลงแต่ตอนนี้เนี่ย นะครับคุณไอซ์รัชนกก็ค่อนข้างเงียบพอสมควร นะครับค่อนข้างเงียบพอสมควรนะครับนะคงคิดว่ากบมโนจะต้อง โดนทัวร์ของด้อมส้มมาลงแล้วก็ต้องออกไปขอโทษต้องพิมพ์ขอโทษว่าต่อไปนี้กบมโนจะไม่ยุ่งกับด้อมส้มอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างนี้มั้งครับ นะฮะขอบคุณพี่ NNK มากๆนะครับผมนะฮะพี่จ่าติ๊กสวัสดีด้วยนะครับผมนะตอนนี้เงียบกริบเป็นพิเศษนะครับผมและหลังจากเอาทัวร์มาลงเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับพรรคตัวเองนะฮะก็ชิบหายลงชิบหายลงเรื่อยๆ เมื่อวานนะครับมีสายข่าวรายงานนะครับผมนะฮะบอกว่านะครับนะฮะพรรคส้มเทาเนี่ยนะครับจะมีสมาชิกโดนจับนะฮะเมื่อวานก็มีสายข่าวรายงานมาผมก็เลยเอาไงดีว่าโพสต์ดีไหมนะฮะถ้าโพสต์ก่อนปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วแม่งไม่โดนจับนี่ซวยเลยนะฮะ นะครับผมนะฮะผมก็เลยถามนะฮะถามเข้าไปว่านะครับ อันนี้จับจริงใช่ไหมฮะจับจริงนะตอนนี้กำลังแบบว่านะฮะอยู่หน้าห้องนอนมาแล้วนะครับผมนะฮะรอให้มันแปรงฟันให้มันนอนสักคืนหนึ่งก่อนนะฮะ ผมก็เลยแบบว่านะฮะกันเหนียวนะฮะนะครับก็เลยแบบว่าแทงเข้าไปบอกว่าน่าจะโดนจับช่วงบ่าย นะฮะแทงเข้าไปบอกว่าน่าจะโดนจับช่วงบ่ายนะครับผมนะกะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับให้มันแปรงฟันอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวเช้าสักนิดนึงนะฮะ นะครับเจ้าหน้าที่ไม่รอมันแปรงฟันกินข้าวเช้าครับผมนะฮะจับแม่งเลยนะครับจับทั้งที่ สมาชิกพรรคมันยังไม่รู้เลย นะฮะ นะครับตอนนี้นางชวนพลทหารออกมาเล่าเรื่องโดนกระทำตอนไปเกณฑ์ทหารสร้างเรื่องอีกแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้มาพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ คือมันคิดว่าสลิ่มไม่กล้าพูดเรื่องทหารโดนทำร้ายนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับโถไอ้ควาย นะฮะ คืออย่าว่าแต่ทหารโดนทำร้ายเลยครับผมนะฮะ ในกองพันเนี่ยมีทหารเป็นแสนๆคนนะฮะครูฝึกซ้อมทหารเตะทหารเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ปฏิเสธนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามึงมีหลักฐานมึงก็ดำเนินคดีไปนะฮะแต่พรรคมึงเนี่ยนะครับพรรคมึงเนี่ยนะฮะมัน ไม่ใช่แค่เอากันเองล่อกันเองหลอกลวงกันเองนะครับแต่พรรคมึงค้ายาครบ BRN นะฮะแล้วมึงมานั่งแบบว่าโอ้ยทหารนะครับโดนทำร้าย2คนทำไมสลิ่มเงียบแล้วตอนที่ทหารเข้าไปชายแดนเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปตั้ง20กว่าคนเนี่ยนะครับมึงไม่ไปเยี่ยมหรือไง มึงไม่พูดถึงบ้างอ่ะนะฮะมึงพูดถึงแต่เคสที่มึงแบบว่าเอามาหาแสงเอามาหาเสียงเอามาพยายามที่จะสร้างภาพให้ตัวเองดูดีแต่เคสทหาร นะครับที่ไปรบอยู่ตามชายแดนที่เขาปกป้องอธิปไตย สูญเสียไปตั้งเท่าไหร่มึงเคยไปเยี่ยมเขาไหมมึงเคยไปกราบศพเขาไหมมึงบอกอยู่เคียงข้าวอยู่เคียงพอมึงนึกอะไรไม่ออกก็บอกว่า เดี๋ยวก็มาน้องเมยอีกน้องเมยที่โดนทหารกระทืบ ตุย รู้ไหมว่าพรรคส้มเนี่ยเป็นพรรคเดียวนู่นนี่นั่นต่างๆมาอีกแล้ว เหมือนมึงท่องเป็น pattern กันมาเนี่ยนะครับทำไมกูถึงไม่เรียกว่าควายเพราะอะไรอะนะก็มึงไม่มีความคิดสมองคิดตัวเองมึงไม่มีการตอบเป็นอย่างอื่นเลยมึงท่องเป็น pattern กันมาและไอ้พวกที่ไม่มีโปรไฟล์แม่งก็จะตอบเหมือนกันหมด นะฮะตอบเหมือนกันหมดคือตอบเป็น pattern น่ะ นะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับพรรคตัวเองเนี่ยนะฮะโดนจับนะฮะ โดนจับนะครับสสนะฮะรัชพงษ์สร้อยสุวรรณนะครับผู้สมัครสสจังหวัดตากพรรคประชาชน ถูกจับนะฮะเกี่ยวพันพนันออนไลน์เข้าคอนเซปต์มีส้มไม่มีเทาจริงๆ นะฮะ มึงโดนจับเสร็จปุ๊บนะครับคำถามคืออะไร มึงก็ตอบเป็น pattern เดียวกันว่า เขาเจอแล้วเขาเอาออก นะฮะ เขาเจอแล้วเขาเอาออกจังหวัดตากเขต2นะครับพี่โทษทีนะฮะลืมตกเขต2ไป นะครับตอบแม่งมาเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะครับเขาเจอแล้วเขาเอาออกเขาเจอแล้วเขาออกดีกว่ารัฐมนตรีบางพรรคที่ เทาเหมือนกันแต่ยังเก็บไว้เป็นรัฐมนตรีด้วยนะมึงก็เอาหลักฐานไปฟ้องเขาสิ คือมึงต้องเลิกพูดนะครับนะฮะอีส้มนะฮะนะโอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ คนหายไปเยอะมากเลย ตอนนี้คนเหลือประมาณ 1,400 ครับจากประมาณเกือบ 4,000 นะฮะ นะครับเนื่องจากว่าอาจจะทำใจไม่ได้นะครับที่ตอนนี้โดนจับอีกแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับ IO ด้อมทงด้อมส้มเนี่ยนะครับนะฮะตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครกล้าแหลมเข้ามานะฮะ โอ้โหเงียบกริบนะฮะจาก 2,000 3,000 4,000 เหลือ 1,000 กว่านะครับนะฮะดามหัวใจกันอยู่ นะฮะไม่เป็นไรนะครับน่าจะเสียใจอยู่นะครับนะฮะไม่เป็นไรครับผมนะเข้าใจได้ นะครับว่าคนเราเนี่ยนะฮะมันก็ อย่างนี้แหละนะครับนะฮะให้ดูสภาพพรรคมึงนะครับว่าพรรคมึงเนี่ยนะครับเติบโตขึ้นหรือถอยลงหรือตกต่ำลงมึงต้องพิจารณาตัวเองให้ได้ นะครับเพราะถ้ามึงเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปแล้วมึงต้องเชื่อฟังด้อมส้มที่เขาชมมึงชมแบบกระเลวกระลาดมึงพูดผิดมันก็ชมมึงนะฮะมึงพูดนะฮะเฮียเฮียอะไรมันก็ชมมึงนะครับมันพูดหาเหวไร้สาระอะไรมันก็ชมมึงอย่างเงี้ยอันตรายนะ ครับพี่อุ๋ยสวัสดีครับผมนะฮะอันตรายนะครับผมมึงต้องระวังนะฮะนี่คือสิ่งที่แม่งนะครับแล้วตอนเนี้ยนะครับผมนะฮะโพลเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้นะครับโพลก็สำรวจนะฮะว่าเท้งเนี่ยนะครับชนะขาดลอยนะฮะ นะครับผมให้เลยนะครับตอนนี้นะครับน่าจะโพลมันน่าจะจัดไปประมาณ88ล้านเสียงแล้ว นี่เดี๋ยวหลังจากโดนคดีนะหลังจากโดนคดีไปอีกเนี่ยนะครับนะฮะโพลน่าจะพุ่งไปประมาณ100ล้านเสียง นะนะแล้วก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับไม่รู้มั้งคะว่าวันนี้น้องกบมาอาจจะใช่พี่ อาจจะใช่ครับอาจจะใช่ครับผมนะวันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมโอเคนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันศุกร์พรุ่งนี้ไลฟ์ต่อครับ ทำไมต้องไลฟ์อะคะคุณกบปกติหยุดจำเป็นต้องกินต้องใช้ครับ นะฮะนะครับมันมีคนบอกว่านะครับนะฮะผมไลฟ์หาตังค์นะฮะก็ไม่ต้องเสือกเรื่องของกูแค่นั้นเอง นะฮะ นะครับคือกูไลฟ์หาตังค์เนี่ยนะครับก็ยังดีกูยังดีกว่ากูไปไลฟ์ขอตังค์ นะฮะขอตังค์ก็เช่นแบบพวกไปยืมคนอื่นเขาอะเหมือนกับไอ้คนที่ดิ้นพล่านอะนะเวลาผมได้ของขวัญเยอะๆมันจะไปดิ้นพล่านไงมันจะไปแซะผมอะไรผมแต่ไอ้คนนั้นน่ะนะครับเที่ยวยืมตังค์ไปเรื่อยเที่ยวไปหลอกตังค์คนอื่นเขานะฮะนะครับคือสันดานพวกนี้มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ อ่ะนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ไทเกอร์นะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ก็นะฮะ พูดไปเรื่อยอยู่นะครับผมนะฮะเรื่องของการที่ส้มโดนคดีต่างๆนะครับก็นั่นแหละครับนะฮะอย่างที่เราเห็นนะฮะว่าสสนะครับต่างๆนะครับที่คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะฮะว่าอะไรที่ไม่แน่ใจให้อยู่เฉยๆนะครับเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์นะครับแล้วก็กลยุทธ์รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเนี่ยนะครับก็คือมีคนของเราเข้าไปอยู่กับเขา นะฮะและนี่กูจะบอกให้นะครับมึงจะเอาเสียงข้างมากเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะมึงโดนไปตอนนี้จากประมาณ500คนนะฮะมึงโดนไปเหลือ499แล้ว นะฮะและยังไม่รู้นะครับยังไม่รู้นะครับว่าก่อนที่จะไปถึงเลือกตั้งเนี่ยมึงจะเหลือกันเท่าไหร่ นี่เอาตรงๆกูใจหายมากเลยนะครับกูใจหายมากๆนะครับโดนไปหลายคนมากนะครับผมนะฮะกูก็กลัวว่ามันจะหมดพรรคซะก่อนนะฮะ คุณแม่แดงสวัสดีครับผม กูก็กลัวว่ามันจะหมดพรรคซะก่อนนะครับนะฮะมึงเหลือไว้บ้างนะครับผมนะคือเหลือไว้ให้สลิมเขาทะเลาะเล่นบ้างนะครับ คือถ้าไปหมดพรรคเนี่ยนะครับสลิมเขาจะเหงานะฮะโดยเฉพาะพี่เล้งอย่างเงี้ยพี่เล้งนิชาอย่างเงี้ยนะครับผมนะพี่ๆหลายๆคนอย่างเงี้ยจะเหงานะครับคืออะไรครับคือเขาไม่มีใครไปทะเลาะด้วยนะฮะ คือสลิมหลายๆคนที่อยู่ในเพจผมที่อยู่ในช่องผมเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะครับเขามีเวลาว่างนะครับเขา hardcore นะครับผมนะฮะเขามีเวลาว่างไม่พอเขามีตังค์นะฮะนะครับเขาถึงเข้าไปช่องมึงไปพิมพ์คอมเมนต์ไปด่ากับพวกมึงได้ บางคนบอกให้อยู่เฉยๆไม่ได้น้องกบไม่ได้พี่คันไม้คันมือนะฮะพี่ต้องเข้าไปทะเลาะกับมันนะฮะแล้วพี่ก็จะเข้าไปดงมันนะครับพอพี่เข้าไปดงมันเนี่ยพี่ก็โดนมันลุมกระทืบออกมานะฮะแต่พี่ก็ยังไม่เข็ดพี่ก็ยังเข้าไปอีก นะฮะคือว่างไงครับคนรวยเนี่ยเขาว่างไงครับนะมันเป็น passive income ไงฮะ นะฮะไม่ต้องทำงานเยอะครับผมนะฮะแต่มีตังค์ครับผม นะขอบคุณพี่จ่าติ๊กมากๆนะครับผมนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วโอ้โหแล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณนะครับเป็นพระสุริโยไทยนะฮะเป็นแม่ยะโมกับชาติมาเกิด ไม่ได้เลยนะครับโอ้โหตอบทุกเพจไล่ตอบทุกเพจนะฮะเล่นแม่งทุกคอมเมนต์นะฮะนะครับถึงจะโดนลุมก็ไม่กลัวพิมพ์ช้าพิมพ์ไม่ทันยังไงก็ไม่กลัวนะฮะสู้มันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าให้มันหมดพรรคนะครับอย่าให้มันหมดพรรคนะฮะก็เหลือไว้บ้างนะครับนะฮะคือมึงเหลือไว้บ้างนะครับเพราะว่า นะฮะเดี๋ยวสลิมเขาจะเหงานะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับพอทัวร์ส้มไม่มาเนี่ยนะฮะกบมโนกูก็เหงานะฮะ นะครับกบมโนก็เหงานะครับผมนะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะพอมันเหงาแล้วมันก็แบบเงียบๆนะฮะยังจะคุยกับสลิมด้วยกันมันก็คือมันก็คอเดียวกันน่ะ นะฮะ คุยอะไรมันก็ไปทางเดียวกันน่ะอยากจะมีคนมาขัดขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับนั่นแหละครับนะฮะอย่างที่เราได้คุยกันนะครับพี่ๆนะฮะตั้งแต่เราไลฟ์ไป2ปีนะครับระบบต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่เชื่อเรื่องระบบก็อย่าลบหลู่ นะฮะเพราะถ้ามึงไปลบหลู่เนี่ยนะครับนะฮะมึงอาจจะโดน112นะฮะไล่ไทม์ไลน์เข้ามานะครับตั้งแต่นะฮะชนะ14ล้านเสียงนะครับแล้วก็โดนถีบเป็นฝ่ายค้าน นะฮะจากนั้นนะครับผมนะฮะก็โดนยุบพรรคนะครับด้วยคดีอะไรก็ไม่รู้ต่างๆนะครับที่เป็นความสะเพร่าของตัวเองนะฮะที่ทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับผมนะฮะเพลี่ยงพล้ำ นะฮะทั้งไอทอนนะฮะทั้งไอทิมนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับไอทอนก็นะฮะมึงไปด่านะฮะมึงไปด่าอนุทินเวลามึงด่าอนุทินว่าเป็นพรรคของเนวินเนี่ยนะครับมึงเคยเห็นเนวินมาหาเสียงแบบมึงไหม นะกูถามนิดนึงดิเวลามึงไปด่าเนี่ยโอ้เนอนุทินเป็นคนของเนวินเป็นพรรคของเนวินกูขอโทษนะ นะฮะเนวินเคยมาหาเสียงแบบไอทอนไหม นะครับไม่เคยเลย นะฮะมีแต่ไอทอนเนี่ยนะครับผมนะฮะคือไม่ใช่หน้าที่มึงด้วยนะครับไปจับมืออยู่บนเวทีไอหาเขาเป็นหัวหน้าพรรคกันหมดมึงเป็นใครก่อน นะนี่คือเด็กไงครับ นะครับเพราะทอนก็ไม่ได้ไว้ใจเท้ง นะฮะเพราะตอนแรกที่ดันขึ้นมากะว่าจะขายคนหนุ่ม แต่ลืมดูไปว่าสิ่งที่มันยั่งยืนคือความฉลาด สิ่งที่มันยั่งยืนคือปัญญา นะครับมันก็คงเข้าใจผิดว่ามันคงเป็นปัญญาเรืองวุฒิหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ เรืองปัญญาวุฒิ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เรืองปัญญา นะครับจะเห็นได้เลยว่านี่คืออ่อนประสบการณ์ นะฮะมึงด่าคนแก่ว่าไดโนเสาร์แต่มึงรู้ไหมว่ากว่าเขาจะใช้ชีวิตมาถึงแก่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมเนี่ยมึงมาด่าคนแก่ในช่องกูโอ้ยมีแต่คนแก่มึงใช้ชีวิตให้ได้แก่แบบเขาก่อน นะฮะมึงใช้ชีวิตให้ได้แก่แบบเขาก่อนมีเงินซื้อก็ซื้อไม่ได้นะครับความแก่เนี่ยนะฮะบอกไว้เลยนะครับนะมึงต้องมี skill ในการใช้ชีวิตนะครับถ้ามึงไม่มี skill ในการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับมึงตุยก่อนนะฮะ นะครับนะฮะแล้วช่องกูเนี่ยไม่มีใครสะดวกแก่ครับนะฮะไม่ได้เรียกว่าแก่ครับเขาเรียกว่ามีประสบการณ์หลายปี เอาไม่ได้นะครับผมเนี่ยนะครับสิ่งที่มึงหาไม่ได้จาก Google เลยคือประสบการณ์ของคนอายุเยอะ มึงมาด่าโอ้ยคนแก่เอามึงหลอกได้แต่คนแก่ขอโทษครับ นะฮะกูหลอกคนแก่ไม่ได้หรอกครับนะฮะเพราะคนแก่เนี่ยนะครับหลายๆคนในช่องกูเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากกว่ากูอีกครับ ถ้าเขาโง่แบบที่มึงโง่เนี่ยนะครับเขาหาเงินไม่ได้หรอกครับแล้วเขาก็ไม่มีตังค์มาเปย์กูหรอกครับนะ จะบอกให้นะครับ การที่มึงดูถูกคนแก่สุดท้ายแล้วพรรคมึงก็ต้องเอาคนแก่มาเปิดตัวใช่ไหมมึงก็ต้องเอาคนแก่ที่ใกล้เกษียณเนี่ยนะครับมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีต่างๆนู่นนี่นั่นต่างๆที่เกิดขึ้น มึงกำลังกลืนน้ำลายตัวเองมึงถุยน้ำลายลงไปในพื้นขอบคุณพี่ไผ่มากๆนะครับผมนะฮะ มึงถุยน้ำลายลงไปบนพื้นแล้วมึงก็ก้มกลับไปเลียแล้วมึงก็กลืน นะฮะแรกๆก็จะแยงๆหน่อยแต่มึงทำบ่อยจนมึงไม่รู้สึกอะไรแล้ว นะครับนี่คือความน่าสมเพชของมึงที่มึงดูถูกคนรุ่นหลัง กูจะบอกให้นะครับอย่างอนุทินเนี่ยนะครับไม่ใช่ธรรมดาหรอกนะครับผมนะฮะแต่ละคนที่เขาอยู่การเมืองนะเนี่ยเขาเคี่ยวลากดินทั้งนั้น มานั่งทำตัวโอ้ยผมเป็นคนตรงๆจะว่าผมโง่ผมก็เล่นการเมืองตรงๆมึงก็ไม่ได้ตรงหรอกครับแต่มึงก็เหลี่ยมเหมือนกันแต่มึงเหลี่ยมสู้เขาไม่ได้ อย่าบอกว่าตรงๆครับ นะไม่มีอะไรตรงๆหรอกพรรคมึงเป็นพรรคที่ดำที่สุด และพรรคที่ดำที่สุดวิธีการปกป้องตัวเองคืออะไรคือป่าวประกาศออกไปว่าตัวเองเนี่ยขาวที่สุด นะฮะแล้ววิธีการปกป้องตัวเองชั้นที่สองคืออะไรคือไปไล่ตรวจสอบเขามันเป็นจิตวิทยาที่ทำให้คนคิดว่าเฮ้ยส้มมันกล้าตรวจสอบแสดงว่ามันต้องมั่นใจว่าในพรรคมันขาวแต่มึงหารู้ไหม นะครับว่าคนของเราก็ไปอยู่กับมึง กูบอกแล้วว่าการที่มึงเปิดตัวทหารต่างๆเข้าไปอยู่ในพรรค นะฮะทูตคนนู้นทูตคนนี้ต่างๆเข้าไปอยู่ในพรรคเนี่ยนะครับกูบอกแล้วกูบอกทุกครั้งว่ามึงอย่ามั่นใจว่านั่นเป็นคนของมึง มันจะทำให้มึงพลาด กูพูดมาตลอดนะครับ2 ปีเนี่ยนะครับกลยุทธ์รู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งคือเอาคนของเราเข้าไปอยู่กับเขา นะฮะ มึงก็ไม่เชื่อกูบอกว่ากูมโนก็ถูกแล้วกูมโนก็ไม่ต้องเชื่อถูกแล้ว อะไรวะ นะฮะถูกแล้วถูกแล้วนะครับมันไม่เชื่อดีแล้ว ก็ผมบอกพี่แล้วนะครับหลายๆคนก็มาบอกว่ากบมโนอย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวมันรู้ตัวมันไม่รู้หรอกครับพี่ นะเพราะมันไม่ได้ฟังผม นะครับแล้วมันก็ไม่ได้เชื่อผมนะแล้วมันก็ดูถูก นะฮะว่าเพจนี้ช่องนี้มันมโนมันไร้สาระมันพูดไปเรื่อยนะครับไอคนที่ส่งหัวใจส้มมาเนี่ยนะครับถ้าไม่มีสมองจะพิมพ์หาอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับพี่แจ็คเตะแม่งออกไปเลย นะ นะครับคือมาทักหลังบ้านบอกว่าทำไมต้องเตะกูออกกลัวกูเหรอไม่ได้กลัวมึงแต่มึงพิมพ์หาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง นะฮะมีคนมาด่าผมอีกแล้วว่าเพ้อเจ้อขอโทษนะครับไอคนที่พิมพ์ด่ากูว่าเพ้อเจ้อเนี่ยนะครับไปดูเพจกูหน่อยนะฮะกูเนี่ยเป็นคนแรก ในโซเชียลนะครับที่พิมพ์และโพสต์บอกว่ามึงจะโดนจับวันนี้ มึงไปดูนะครับ นะฮะ กูเป็นคนโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่ามึงจะโดนจับวันนี้นะฮะชิบหายโดนจับจริงๆ คือพวกเนี้ยคือมันเป็น I.O. นะฮะคือมันไม่มีอะไรจะพิมพ์คือคนที่ไม่ใช่ I.O. ก็คือคนที่มีตัวตนจริงๆ นะครับพิมพ์มาถามจริงๆนะฮะพิมพ์อยากรู้ข้อมูลจริงๆแต่คนพวกนี้มันไม่มีสมอง นะฮะสักแต่เข้ามาพิมพ์เพ้อเจ้อบ้างเข้ามาพิมพ์เลขพรรคบ้างเข้ามาพิมพ์หัวจงหัวใจบ้างคือคนพวกนี้มันไม่มีสมองมันเชื่อง มันถูกโปรแกรมมามันไม่ได้มีวิธีคิดเป็นของตัวเองมันถูกโปรแกรมมามันถูกฝังชิปมาแล้วก็ให้มาพูดแบบนี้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 ชีวิตมึงไร้ค่ามากบอก มึงไม่ต้องมาบอกกูเพ้อเจ้อหรอกแล้วมึงก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเถียงกับกูมึงเอาเวลาไปดูพรรคมึงก่อนว่าสิ้นสุดการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยมึงจะเหลือกี่คน นะครับมึงจะเหลือกี่คนนะครับไม่ทราบว่า ตาหวานๆนะครับก็มีกึมๆบ้างพี่ มีไปนิดนึงครับผม นะฮะมันก็เลยแบบว่านะครับตะกุกตะกักช่วงแรกๆ นะฮะเราก็ช่างสังเกตจริงๆเลยเรา นะฮะถึงไหนแล้วว่าเมื่อกี้แบบลืมเลยเมื่อกี้ลืมเลยนะ นั่นแหละครับนะฮะลืมจริงๆนะเนี่ย นะฮะทักปุ๊บลืมเลยนะครับผมนะฮะนั่นแหละฮะมึงไปดูพรรคมึงด้วย นะครับว่าก่อนที่จะถึงวันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยมึงจะเหลือกี่คน นะกูกลัวว่า44สสที่ยังคาไว้อยู่นะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเมื่อไหร่นะครับดีไม่ดีเนี่ยพอลงสมัครเลือกตั้งอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วกำหนดตัวรัฐมนตรีแล้วเอาชิบหายโดนตัดสิทธิ์ เขาอาจจะลากไปถึงตรงนั้น นะครับความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความยุติธรรม สิ่งที่กูพูด นะฮะแม้กระทั่งจตุพรพรหมพันธ์ก็เอาไปพูด นะหลายที่ก็ไปพูด นะครับซึ่งบางทีกูก็ไม่รู้ว่านะฮะงงมากเลยอยู่ๆคำพูดกูก็เยอะมากในโซเชียลแล้วคลิปกูก็ว่อนเต็มไปหมดนะฮะกูก็ไม่รู้ว่านะฮะ ทุกวันนี้กูจะเดินออกไปไหนได้แล้ว วันนี้มาพิเศษส่วนพรุ่งนี้ไลฟ์ปกตินะฮะขอบคุณมากนะครับผมวันนี้จริงๆแล้วก็ไลฟ์ชดเชยเมื่อวานนะครับเพราะเมื่อวานก็ไปหาท่านแม่ทัพมานะฮะก็เลย ไม่มีเวลาไลฟ์นะครับนะฮะกลับมาก็กลับมาไม่ทันแล้วนะครับนอนหลับนะฮะแล้วก็ตอนคืนก็มีภารกิจต่อ นะครับก็เลยทำให้ต้องมาไลฟ์วันนี้นะครับผมนะวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนอาจจะรู้บ้างบางคนอาจจะไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับแต่พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะพรุ่งนี้ยังคงเหมือนเดิม